สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ โอ้ เอาคลิปนี้ครับพามา L3608 ครับ โอ้ย เล็กพริกขี้หนูครับผม 36 แรงม้า โอ้ สบายสบายเลยครับ มันก็คักโพด <laughs> โอ้ ใส่งานบ่เบิ่งรถเจ้าของเลย น้อยๆก็อยากตำน้ำเขาครับ โอ้ย หินหลายแห่งครับ เป็นตะขาดเครื่องด้วยรถ เสียงหวีดนี่แสบหูแห้งครับ เสียงหวีดทอ มานำกันสี่คันครับ บุญข้างบุญกำลังไถครับ พากันไถอยู่ คันหนึ่งครับ สายเขียวนี่บ่เห็นเลยครับ เขาในป่าเขียวอุ่มลืมเข้ากันเลย เอาจะพาเบิ่งคันนี้ครับ ว่าสิตำปลาให้เบิ่งครับ โอ้ย ได้การครับ แรงจัดเลย ขาดเครื่องแน่นอน รถได้ขาดเครื่อง บ่เป็นของใหม่เด้ 36 ครับ 3608 ดี รุ่น DT ครับ ตัวธรรมดา น้อยๆก็อยากตำน้ำเขาครับ ใจมันรักเพิ่นว่า โอ้ ไปว่ามันเกียร์ 16 เลขครับ ขึ้นบ่ได้แต่ต้นไม้คือเขาว่าเลยเนาะ <laughs> โอ้ย ต้นส่ำแขนส่ำขานี่ตำออกได้สบายครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ ยางหลังนี่ตั้งแต่พร้อมรถ 13 ปีครับ รถคันนี้ โอ้ย 36 ตัวแรกๆ เลยครับ โอ้ย มันบ่ติงดอก เอาไว้นี่ละ <laughs> โอ้ย เอาครับ สำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นำครับ สำหรับช่องยูทูบบิ๊ก เทรกเตอร์ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ